ดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ อยู่เกลือกับ CJ epic gamer ตอนนี้ คือผม ตอนนี้ ฉลอง 30 ซับนะ 30 ซับมาแล้วครับ สวัสดีครับ 30 ซับมาแล้วครับ แป๊บนึงครับเสียงกรี๊ดดังเดี๋ยวหยุดก่อน 30 ซับแล้วผมวันนี้ทำประมาณนะ ไม่ได้ทำนานแล้ว ทำไปก็ลงไม่ได้ดีแหละฟินเกิน เดี๋ยวผมเล่นเดี๋ยวเล่นให้ดูมัน เดี๋ยวโหลดช้า เน็ตผมเป็นไรไม่รู้โหลดช้า เกมโหลดช้านะ พอมันโดนออกทีนึง นั่นไง ทีนี้เน็ตก็ช้าครับ เน็ตมันช้าไม่รู้เป็นไรนี่ไงดันละ ใครอยากให้ผมเป็น impostor ย้ายผมเป็น impostor เหรอ เดี๋ยวผมถ้าผมเป็น impostor นะผมจะเล่นให้ดูเลยถ้าผมได้เป็นนะผมเล่นให้ดูเลย เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยถ้าผมเป็น impostor นะผมจะเล่นให้เนียนเลยเนียนที่สุดอะ
หรือเปรี้ยว หรือเอิกเอิกเอิกอยู่บอกว่านมเปรี้ยว
เราอยู่เฉยๆนะ Crewmate ไม่ใช่ impostor impostor คนเดียว task อย่างเดียว เป็นคนบริสุทธิ์ ที่มันให้มาคือเป็นคนบริสุทธิ์นะที่งานที่มันให้มาคือเป็นคนบริสุทธิ์นั่นเอง อย่ามาฆ่ากันในห้องนี้นะห้องนี้คนเยอะ impostor คนเดียวจะไหวไหม ดูดิว่า impostor คนหนึ่งจะไหวไหม เฮ้ยทำไมสีน้ำตาลมันดูน่าสงสัยวะ รอ cooldown เหรอ รอ cooldown kill เหรอ สงสัยสีน้ำตาลนะผมเริ่มสงสัยสีน้ำตาลแล้วทำไมมันตามมาทำไม มันตามมาทำไม สีน้ำเงินก็ดูน่าสงสัยคนมันยืนนิ่งเฉยเลย คือมันเดินนิ่งนั้น มันออกเกมเหรอหรือไง มันไม่ได้ออกไปเต็มๆไงมันน่าจะไปล้างจานมั้ง Reactor ไม่มีอะไร หมดแล้วหมดแล้วชาร์จหมด ต่อไปก็คือ O2 ทำ task ทำ task ทำ task เร็ว เป็น crewmate ได้ดีที่สุดนะเฮ้ยสีน้ำตาล
เบลนมเปรี้ยว
เฮ้ยสีน้ำตาลเดี๋ยว สีอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ อย่าให้รู้นะว่าใครเป็น impostor สีน้ำตาลอีกแล้ว
ด้านนะ
สีน้ำตาล
เอาไปให้เอาไว้ในตู้เย็นสองกล่อง แต่จานกล่องนึง นี่ไง
ทุกคน เก็บนมเปรี้ยวก่อนแป๊บ
กินเลยกล่องนึงอ่ะ
ฮะ
กล่องนึงอ่ะกินเลย
เดี๋ยว
เขายังไม่ทิ้ง
cast เกมอยู่ cast เกมอยู่ไม่เอา
กินยัง
เอามาเอ้ยสีน้ำตาลอีกแล้วทำไมชอบเจอสีน้ำตาลวะเนี่ย อ้าว อ้าว impostor ออก <laughs> impostor เห็นคนเยอะเลยไม่กล้า kill จากนั้นก็หายไปเลย ไม่มีใครเจอศพซะด้วยเนี่ย มีคนหายไป2 คน ดีแล้วมีคนตายแค่2อะ อ้าว อ้าว อะไรอะทำไมมันเลเวลอย่างเงี้ย มันเปลี่ยนเป็นเลเวล1อะผมเลเวล10ไม่ใช่เหรอ ตอนนั้นผมเลเวล10ไม่ใช่เหรอ impostor 1ว่าถ้าผมเป็น impostor นะ มันเล่นเร็วจัง ว่าทำไมมันเร็วจัง มันเร็วจัง จะอัพคลิปมันก็ช้านะเพราะว่าเน็ตมันไม่แรง ถ้าจะอัพคลิปมันช้าไง โอเคมันแต่ถ้ามันจะอัพคลิปเร็วๆมันก็ไม่ไหวหรอก ยาว <laughs> crewmate เหมือนเดิม ลุยส์ crewmate เหมือนเดิม ยังเป็นคนดีนะยังเป็น part คนดีนะ
เหนียว
ยังไม่ใช่คนชั่ว โอเค สีหนึ่งเริ่มเข้ามาสีหนึ่งเริ่มเข้ามาแล้ว อันนี้เหมือนเดิมแต่ว่า task หนึ่งไม่มี คือแบบ task มันเยอะนะ task มันเยอะยังไงก็ต้องทำนั่นแหละมันจะได้เสร็จ เฮ้ยใครมันทำอะไรออกซิเจนเนี่ย1 2 2ให้คนเขาจัดการเองแล้วกันนะฉันช่วยอะไรไม่ได้แล้ว 8 9 10 อันนี้อะไรเนี่ย
ตั้น อะไรตั้น ตั้น
อะไรเหรอ
ก็บอก happy วันครบรอบต้องภาษาอังกฤษอะไรนะ Happy Anniversary ใช่ไหม
Happy New Year Anniversary
New Year Anniversary Happy New Year Anniversary
แป๊บหนึ่งครับ <laughs> ลืมทำ task ลืม task 1 2 3 4 1 2 3 4 5โอเค
ยังไม่หมด ดูดก่อน
เฮ้ยทำไมสีม่วงอยู่ตรงท่อทำไมสีม่วงอยู่ท่ออะ สีม่วง สีอะไรตายอ่ะ สอง ตายสองแต่เขาเจอหนึ่ง ใคร คนบางคนสงสัยก่อน เอ๊ะนั่นมันเรานี่ เกือบว่า impostor ยังเหลือหนึ่ง แล้วคนก็ออกอีก ว้าว อะไรอ่ะทำไมสีน้ำตาลทำไมสีไม่อยู่ สีฟ้า แบบเกมนี้ห้ามไว้ใจเพื่อนเด็ดขาดแม้แต่พี่น้องมันก็ไว้ใจไม่ได้ก็คือ บางคนก็สงสัยอาจจะเป็น impostor ก็ได้ก็คือแบบ เล่น ถ้าเล่นใกล้กันอ่ะควร ถ้าเล่นใกล้กันแล้วก็ ปิดบังไว้ซะ เดี๋ยวหัวสีขาวก่อน คนนี้ดำๆนะ คนเดียวที่คิดโดดเด้งก็คนเดียว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ สรุปมันไม่มีใครเป็นใช่ไหม ยังมีคนออกอีก แล้วกูทำ task จะเสร็จอยู่แล้วทำไมมันจะ report จะทำไม
ปิ้วปิ้ว
report กันเก่งจังวะทำไม impostor มันโหดจังวะ
โอ๊ย
cafeteria มี task cafeteria มันมี task โว้ย ไฟดับอีกมองไม่เห็น
ไปยัง
เราแก้อะไรไม่ได้นะเราก็ต้องทำ task อย่างเดียวต้องทำ task อย่างเดียว ต้องทำ task อย่างเดียวเลยช่วงนี้
ทำไม่เป็น
ห้อง weapon คือเราหัวลาต้า เฮ้ยสีชมพูเดี๋ยวอ๋อสีชมพูมาดูว่าเราทำอะไรนะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรของสีชมพูอ่ะทำไมมันดูดีๆมันว้ามันเนี่ย เป็นอะไรวะ
ชอบคุณนะ
เดี๋ยวโหลดก่อน
ถาม
โอเค complete เสร็จก็
แต่ของมาชอบคุณนะ
คราวนี้ก็ไปส่งไปสัญญาณเน็ตอื่นนะ คือมันมีคนทำ task อยู่ไง เรายังไม่ตายตอนนี้เหมือน task มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆคือ impostor ไม่รู้จะฆ่าใครดีนะ อ้าว อีกแล้วเหรอจะมาสแกนตัวอยู่เลย A ลบ กูจะสแกนตัว 2ตาย2เจอศพอีก เจอศพอีกแล้ว
อุ้ย เบล
ใคร
เหนียว เอากระดาษทิชชู่ไปดิ
ใคร เอ๊ะทำไมมันน่าสงสัยสีฟ้าวะ
ฮะ กระดาษทิชชู่
ทำไมมันชอบใช้กระดาษเองวะเนี่ย
กระดาษทิชชู่อยู่ข้างล่าง ข้างล่าง ตามึงเซ่อที่หมายดิเอาไปทิ้ง อันนี้ขึ้นไปข้างบน ไป
ทำไมยังเพชรเหมือนเดิม จะสแกนตัวก็ไม่ได้เนาะ จะสแกนตัวเฉยๆ
น้องเปรี้ยวต้องการพูด
อาจารย์ของคนอื่นแย่งจะแย่งคนอื่น
เบล
ตู้เย็น
มันหมดแล้วตัวเองกินแล้วก็พอ
เจอเสร็จละท้าเสร็จ เอ๊ะสีน้ำตาลดูอยู่นะ
ไอ้ ทำไมมึงพูดไม่ฟังวะ ฮะ
โอเคครับก็จบเป็นเพียงเท่านี้แหละแต่ว่า impostor ไม่รู้เป็นใครนะนั่นจบเป็นนี้ก่อนชะลอ30 sub ขอให้ติดตามให้ถึง100 sub นะครับผมบ๊ายบาย